ณตอนนี้นะคะมีงานตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากเลย เป็นงานเกี่ยวกับอะไรนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้ look ha ด้วยนะคะ ในคลิปนี้ตอนนี้ก็คือเป็นงานเกี่ยวกับ AFbrother นะคะ ตัวนี้เลย ลักษณะงานเป็นยังไงนะคะ เขาจะให้เรารับงาน ที่ เกี่ยวกับงานโฆษณานะคะ คือเป็นโฆษณาแบรนด์เขาหรือ เป็นตัวเชื่อมโฆษณากับคนอื่นนะคะ ลักษณะงานเป็นอย่างนี้นะ อันนี้คือหน้าเว็บไซต์นะคะ ส่วนวิธีการสมัครเนี่ย เดี๋ยวไว้จะทำสอนอีกทีนะคะ อันนี้เป็นการแนะนำก่อนนะมาเราสามารถมาร่วมงานกับ เขาได้นะคะ โดยการเชื่อมนี่เลยนะคะ โซเชียลมีเดียนะคะต่างๆ อย่างเช่น อันนี้ก็คือถ้าเป็นตาเนี่ยก็คือจะเป็น Facebook นะคะ Facebook Twitter แล้วก็ YouTube นะคะ มันจะมีส่วนอื่นๆอีก อ่ะ อันนี้เดี๋ยวกดเข้าไป จะเป็น นี่เลย เชื่อมต่างๆนะคะ TikTok ด้วย แต่ตรงเนี้ย look ha ตรงนี้อ่ะยังช่องนี้ยังไม่มี TikTok นะ โอเค เข้ามาตรงนี้เลยนะว่าทำยังไง เมื่อเราสมัครเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะมีฝั่งที่มันจะเป็นเกี่ยวกับ อ่าเขา เราต้องสมัครฝั่งที่เป็น อินฟลูเอนเซอร์ นะคะ อันนี้คือยังไม่อยากออกนะ เพราะว่าออกแล้วเดี๋ยวมันจะจะหลุดนะคะ ส่วนลักษณะงานจะเป็นยังไงนะคะ มาดูกันนะ มาตรงนี้เลย ถ้ามีงานปุ๊บเนี่ย มันจะขึ้นตรงนี้นะคะ งานที่สามารถรับได้ ส่วนตรงนี้ จะเป็น รายได้ที่ อนุมัติพร้อมถอนนะ อาจจะ ในมืออาจจะคิดเลยนะ ตรงนี้จะเป็นอนุมัติพร้อมถอน แล้วตรงนี้ถอนได้ไหม ถอนได้แล้วนะคะ ถอนมาแล้ว ถอนเข้ากระเป๋า Bitkub หรือ Binance ก็ได้นะ อ่ะ มาดูลักษณะงานก่อนนะคะ ลักษณะงานตัวนี้ก็คือถ้ามีงานเข้ามา เขาจะมีกระกระดิ่งแจ้งเตือนนะ ตรงนี้นะคะ หรือตรงนี้นะ เข้ามาดูตรงที่ขีดสามขีด ขีดสามขีดนะคะ เข้ามาตรง Influencer นะคะ ถ้าอ่านผิดขออภัยนะ มาตรงนี้เลย เข้ามาตรงงานแนะนำหรือตรงงาน อ่ะ อันนี้คือกดรับงาน ตรงงานแนะนำนะคะ ตรงนี้ถ้าเรากดรับงานเนี่ย เราก็คือเข้าไปตรงนี้ เขาจะมีเรทราคาตามงาน ตามยอดผู้ติดตาม หรือตามเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ ตามมีส่วนร่วมนะ ลูกค้าก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันนะคะ อ่ะ เข้ามากดมาตรงนี้ แป๊บหนึ่งนะ ตรงนี้เลย เข้ามารับงานใหม่นะคะ ตรงนี้ เลื่อนเข้ามาเรื่อยๆเนี่ย เขาจะเจอคำว่า รับงาน เมื่อเรากดรับงานแล้ว กดรับงานแล้วใช่ไหมคะ เขาก็จะมีคำสั่งหน้าของงานนี่เลย อ่ะ สมมุติว่า look ha กดแล้วนะ เขาให้ทำคลิปวิดีโอการสอน อินฟู เอ่อ AFbrother ตามประสบการณ์ของคุณนะคะ ตัวอย่างเช่นคลิปตรงนี้นะ ตรงนี้เลย อ่ะ อันนี้คือคลิปตัวอย่างนะคะ แล้วก็ เขาจะมีรายละเอียดตรงนี้เลย อ่ะ มันไม่ไปนะแป๊บนึง นี่เลย เขาให้คิดแคปชั่นเชิญชวนนะคะ ตรงนี้เราสามารถใส่ลิงก์เชิญชวนของเราได้ ลิงก์ของเราอยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้นะคะ นี่เลย ตรงหน้าโปรไฟล์ตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวมันต้องกดออก เข้ามาตรง ชวนเพื่อนตรงนี้นะคะ เอาลิงก์ของเราตรงเนี้ยมาคัดลอกลิงก์วางตรงนี้ได้นะ อ่ะ เข้ามาตรงหน้าเดิมนะคะ เข้ามาตรงอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เรียวนะคะ อันนี้คือเรียวแบบไม่ไม่ได้ตัดนะ อ่ะ นี่เลย แล้วก็ อ่านให้ละเอียดนะคะ ก่อนที่จะรับงาน มาใส่แฮชแท็กตรงนี้ทั้งหมด แล้วก็มาใส่ตรงนี้ ลิงก์ตรงนี้ให้ครบนะคะ ใต้คลิปวิดีโอของเรานะ นี่นะคะ ตรวจสอบ อ่า แคปชั่นที่โพสต์ทั้งหมดรวมทั้งแฮชแท็กนะคะ โซเชียลมีเดียมาให้ครบนะคะ ไม่งั้นไม่สามารถรับรางวัลได้นะ ตรงนี้ก็คือจะเป็น อ่า การรีวิวนะคะ นะ ตรงนี้นะ แล้วระยะเวลาเขามีบอกนะ ว่ารับงานถึงเมื่อไหร่ก็ กำหนดของงาน ตรงเนี้ยตกใจ ตรงเนี้ยคือ ที่เขาเริ่มส่งงานมานะ กำหนดของงานตรงนี้ที่ วันสุดท้ายของการรับงานรับงานนะคะ คือวันที่สามสิบเอ็ดนะ วันสุดท้ายของการยืนยันงานอ้อโทษค่ะกำหนด วันสุดท้ายของการรับงานก็คือวันที่ ยี่สิบสี่เดือนห้านะ ณตรงนี้นะคะ ตอนนี้ใครก็คือแบบสามารถยังรับงานได้อยู่แล้วก็เดี๋ยวมันจะมีงานเข้ามาเรื่อยๆนะ ให้มาดูรายได้ตรงนี้นะคะ รายได้ตรงนี้นี่เลย ที่เขาบอกว่าสามารถถอนได้ไหมถอนได้นะอ่ะเดี๋ยว look ha จะทำแบบคร่าวๆให้ดูแต่ว่ายังไม่ถอนนะคะ เข้ามาตรงนี้เลย เข้ามาตรงนี้ปุ๊บเดี๋ยวมันต้องกดออกก่อน เข้ามาตรงกระเป๋าเงินนะคะ อันนี้เลยยอดเงินคงเหลือที่ถอนในกระเป๋าได้นะ อันนี้ตัวนี้คือยังไม่มีประวัติการถอนนะคะ การถอนเนี่ยก็คือสามารถเลือกช่องทางในการถอน ให้มาเลือกที่ ยู เอส ดี ที บี อี พี ยี่สิบ นะคะ หรือ เปก ยี่สิบ นะ ถ้าอ่านผิดขออภัยไม่ต้องแย้งมานะ โอเค อ่ะ เลือก อ่ะ สมมติว่าที่อยู่ในกระเป๋าเงินใส่จำนวนเงินนะคะ ณ ตรงเนี้ย รอบก่อนทำไปอ่ะ ไม่แน่ใจเขาบอกว่าถอนขั้นต่ำ อ่ะ ตอนนี้มีถอนขั้นต่ำละ สิบ ดอลลาร์นะคะ แล้วก็เขาบอกว่าฟรีค่าธรรมเนียม แต่เราไม่แน่ใจนะว่า อ่า ฟรีค่าธรรมเนียมเนี่ย ฟรีค่าธรรมเนียมเนี่ย อ่า ตอน ตอนถอนจริงอ่ะจะเสียไหม แล้วก็ อ่า สมมติ อันเนี้ยก็คือใส่ที่อยู่กระเป๋า Bitkub นะคะ หรือ Binance ตรงนี้นะคะ การยืนยันตัวตนตรงเนี้ย คือเราต้องผูกกับแอป เขาเรียกว่า Authenticator นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นโชว์ข้างล่างให้ ขึ้นโชว์ตรงข้างหน้าให้ดูนะว่าเป็นเว็บตัวนี้นะ เป็นการยืนยันนะคะ คือ คือเราต้องไปตั้งค่าก่อนนะ เดี๋ยวไว้จะสอนวิธีกะ อ่า เดี๋ยวจะสอนอีกทีนะคะ ในการถอนเงินนะ ตอนนี้มาชวนทำก่อน แล้วก็วิธีการสมัครเนี่ย ส่วนใหญ่จะ อืม ลูกค้ายังไม่ได้ทำวิธีการสมัครนะ เดี๋ยวให้ไปเลือกอีกตรงนะคะ คลิปมันจะยาวไปนะ วันนี้มาแนะนำแค่นี้ก่อนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้ลูกค้าด้วยนะคะ